ขึ้นเลยนะครับ นี่เขาเก็บไว้นานไหมครับเนี่ย
เก็บก็นานแล้วพ่อเขาชอบซื้อ
ใช่ไหม
เขาเช่ามาใช่
นี่เขาก็เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่พี่
เขาเป็นคนที่ไหนครับแต่เห็นพระทางแถวจันทร์เยอะนะเขาอยู่จันทร์เหรอ
ไม่เป็นไทยคนชนะครับ
อ๋อแต่เห็นมีพระแถว แต่จันทบุรีเยอะ โอ้นี่เลย นี่ชุดทีเด็ดใช่ไหม
ไม่ครับไม่รู้เรื่องแล้ว
แต่พวกนี้ไม่แท้ครับ
ไม่รู้เรื่อง
พวกนี้ถ้าแท้เล่นกันนะ แต่ชุดนี้ไม่แท้ เคยมีใครมาคัดหรือยังเนี่ย
ไม่เคยครับ
เพราะว่า หรือว่าพ่อเขาคัดแยกเอาไว้
ผมว่าจะประมาณนั้น
เพราะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยจะเป็นเกจิแบบยุคแบบ ยัง3 กว่า2 กว่า4 กว่าแต่ยังไม่มี0 กว่า1 กว่าเท่าไหร่เลย
เพราะว่าที่อยู่ข้างในเขาจะใส่กล่องเหล็กแล้วก็แยกเป็นประเภทพระเขาจะเขียนไว้เลยที่หัวกล่องไว้
นั่นอ่ะผมว่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าเท่าที่ดู3 กว่า4 กว่าเยอะ ซึ่งพระที่แบบแพงๆก็จะไปอยู่ในยุคแบบ0 กว่า1 กว่าอย่างเงี้ยครับ เก็บเก่าเปื่อยเลยอะ เช่น เก็บหลังๆใช่ไหม
มีเหรียญอยู่แต่ว่า
เหรียญไหนฮะรุ่นที่ทันอ่ะรุ่น 212
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอยู่ที่ผม
อ๋อเหรอเมื่อกี้มีอยู่เหรียญหนึ่งนะแต่ไม่แท้
ไม่ได้ปล่อย
เหรียญหลังยันนะครับมีเหรียญหนึ่ง ไหน
พอให้ไว้
เฮ้ยนี่แท้ทั้งพวงเลย ปล่อยไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ปล่อย
พวงนี้จะเอาทีเด็ดนี่ก่อนนี่หว่าเนี่ยเท่าไหร่นะ
ไม่เอา
อ๋ออันนี้พ่อให้หมดเลยเหรอ
ใช่เพราะผมที่ดาวก็มีอะไรเงี้ยเขาก็จะ
เหรอ
แจก
พ่อกลวยเท่าไหร่พ่อกลวย
ไม่ได้ขาย
โอเคอันเนี้ยแท้เมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ในกล่องมันไม่แท้ อันเนี้ยแท้ เนี่ยเห็นไหมที่มีทีเด็ดอยู่ในคอ ชุดนี้ดีนะเนี่ยชุดนี้เท่นะเนี่ย โอเค
นะปล่อย
เอาในคอมา
พ่อให้ไว้ขวัญถุง
เนี่ยผมถึงบอกว่าพ่อเขาต้องคัดแยกเพราะว่าอย่างเงี้ย อ๋อเก่งพวกคุณ ไม่เป็นไร
แต่มันไม่มีไม่ใช่ของจริงหรอก
ไม่ถ้าถึงวันหนึ่งแล้วอ่ะถึงวันหนึ่งแล้วที่จะถ้าจะขายเหมาอ่ะ ก็เรียกผมได้ วันหลังอะนะแต่ก็คือที่ผมถามพี่แต่แรกครับว่าต้องการเอาแบบไหนต้องการแบบว่าให้ผมดูทั้งหมดหรือว่าจะเอาเท่านี้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าวันหนึ่งอยากจะยกหมด ผมก็ซื้อวันก็มีคนซื้อได้ครับ ไม่ต้องเอาไปไว้วัดไม่ต้องเอาไปอะไรเราขายได้ตังค์ดีกว่าครับ ซื้อแต่นี่ที่ผมถามตอนแรกว่าอยากจะขายแบบไหน ครับ ก็ ทั้งหมด180,000นะครับ ถูกเนาะ
ครับ
180,000เอาเงินสด100,000นะครับ
เอาเงินสด80,000ดีไหมแล้วแสนของ
ก็ได้ครับก็ได้ครับก็เอาเงินสด80,000นะ
ไม่เอาเงินสดเลย ซื้อต้องไปเข้าหาย
เอาไหม
เอาเลยแม่ต้องซื้อของหรอก เอาแล้วกัน
โอเคงั้นเอาเงินสด80,000นะ
เข้าบัญชีคือเลยแม่บัญชีแม่ไม่ใช่มีแม่มีเบอร์ที่มีทุกคนนั่นนะ
ลองนับดูครับ
เอา
ไม่เอาปวดหัว ครับ
<laughs> ก็ผมโอนให้อีก
แสน
100,000
ได้หนูบอกเลขที่บัญชีแม่นะพี่
ยอดจะเข้าแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวดูแหวนให้